สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่แพรวครับ
สวัสดีค่ะ น้อง BENZALERT ของเรานะคะ
ครับผม
ต้อนรับเข้าสู่สตูดิโอของ Mellow975 โห
ครับ
แฟนๆ คอมเมนต์กันเยอะมากเดี๋ยวจะขออนุญาต
ว่าอย่างไรบ้างครับ
เปิดไลฟ์ด้วยจริงๆ เนี่ยจะบอกว่าเรามีการแบบบอกไว้ก่อนนะคะว่าน้องเบนจะมา
อ่า
ก็เลยมีข้อความทางทวิตมาถามเยอะเหมือนกัน แต่ว่าอ่ะก่อนอื่นขอทักทายก่อนเลยมีคุณการธิดาบอกว่าคิดถึงมากๆคิดถึงน้องเบนสิ
คิดถึงพี่แพรวใช่ไหม <laughs> คิดถึงเบนซ์ขอบคุณมากครับ
พี่แพรว่าน้องการธิดาคงไม่คิดถึงพี่แพรนะ
ขอบคุณมากมากครับ คิดถึงมากๆเช่นกัน เพราะว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วกับแฟนคลับ
อ๋อเห็นบอกว่าช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีเนี่ยน้องเบนก็ถือว่างานก็แบบเหมือน
ครับ
cancel เลื่อนออกไปก่อนเนาะ
เลื่อนออกไปครับ ใช้คำว่าเลื่อนดีกว่าครับ
confirm ว่าเลื่อน
confirm ว่าเลื่อน <laughs>
คล้ายๆ confirm ว่าcancel
cancel ไปแล้ว
ประมาณนั้นนะคะ
ครับผม
มีน้องพัทรธิดาน่ารักจังค่ะพี่เบน
ขอบคุณมากครับ
วิภาวานมาแล้ว น้องธัญพร น้องศศินา
อ่า
น้องธิดารัตน์นะคะ
ครับ
คุณพรทิพย์ คุณธัญรัตน์ คุณชัยนี่ คุณทารุดีโอ้เยอะแยะมากเลยขอบคุณนะที่
ครับ
stay tuned ด้วยกันนะคะอ่ะให้น้องเบนทักทายชาว Mellow975 อย่างเป็นทางการหน่อยค่ะ
อ่า สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับ ชาว Mellow975 นะครับ ผม BENZALERT เองนะครับ ก็วันนี้มาฝากซิงเกิลใหม่ล่าสุด แล้วก็จะมาร้องเพลงให้กับทุกคนได้ฟังกันสดๆ ที่ Mellow ทีเดียว
จริง จะบอกว่าเมื่อก่อนหน้าที่จะเข้าสู่เนี่ยเข้าไลฟ์เนี่ย
นะครับ
เราให้น้องเบนเนี่ยทำ
ว่า
mission ร้องเพลง
mission
15 เพลง
ในเวลา
3 นาที แล้วจะบอกว่าเบนทำได้ด้วยเดี๋ยวรอติดตามคลิปได้
<laughs> ทำได้ด้วยนะ
ถึงแม้จะแบบว่าโกงเล็กๆ แต่โอเค
โกงยังไงเช่น
พี่พาโกงเองพี่พาโกงแบบมีให้ร้อง2เวอร์ชันมีร้องไทยร้องจีนด้วย
นะ ไม่พี่แพรวต้องบอกว่าแฟนคลับจะรู้ว่าเวลาเบนซ์จะร้องเพลงของศิลปินคนอื่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
กลัวว่าจะโดนลิขสิทธิ์ก็เลยแปลงเนื้อของเขาไปประมาณหนึ่งแฟนคลับจะรู้ดีว่าผมเนี่ยจะชอบดำน้ำเพราะว่าผมไปเรียนดำน้ำมา
อ่า มีหน้าล่ะ
<laughs> ก็เลยแบบมีความสามารถพิเศษหน่อย
มีหน้าล่ะ จะบอกแฟนค่ะว่าเดี๋ยวรอดูนะ พี่แพรพูดไปบอกว่าเบนร้องเพลงภาษาจีนร้องได้ด้วย แต่ก็คือแต่งเนื้อเองแต่งเนื้อจีนได้ด้วยนะคะ
<laughs>
ได้ประมาณนี้เลยอ่ะ
ครับ
หลายคนจะคุ้นเคยน้องเบนก็คือเป็นนักแสดงเนาะแต่จริงๆเนี่ยเบนเป็นยูทูบเบอร์มาก่อนแล้วก็ออกเพลงของตัวเองมาก่อนถูกไหมคะ
จริงๆแล้ว
ไหนเล่านิดนึงเป็นไงมาไง
เริ่มแรกผมเข้าวงการมาด้วยเดินแบบ
อ่า
ของช่อง7นะครับตั้งแต่อายุ16นะครับตอนม.4
ค่ะ อ่า
ตอนนั้นก็เริ่มที่จะสนใจเข้ามาในวงการบันเทิงนะครับแล้วก็ได้โอกาสไปคัดที่ช่อง7พอดีก็เลยติดเข้ารอบมาแล้วก็ชอบในวงการบันเทิงมาเรื่อยๆแล้วก็
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
เริ่มจะชอบการร้องเพลงขึ้นมาอยากร้องเพลงเพราะนะครับก็เลยไปเรียนร้องเพลงที่
ค่ะ
GMM Grammy
ค่ะ
ได้เป็นศิลปินฝึกหัดอยู่
อ่า
1 ปี
อ่า
นะครับแล้วก็ใกล้จบม.6 เนี่ยเราก็อยากที่จะเรียนให้เต็มที่เพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่เราตั้งใจไว้นะครับแล้วก็ได้มาเข้ามศวนะครับแล้วก็ได้โอกาสทางผู้ใหญ่ได้ให้ไปเล่นซีรีส์เรื่อง
ค่ะ อือหือ ค่ะ
End of Love นะครับรักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะนะครับ
ค่ะ อือหือ
เป็นบทแฝดด้วยเราก็มีความท้าทายความสามารถของเราพอสมควรแล้วก็เราอยากที่จะแสดงด้วยเพราะว่าเรายังไม่เคยที่จะแสดงเลย
โอเค ค่ะ อือหือ
เคยแต่เป็นเอ็กซ์ตร้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ค่ะ
คือเขาจะรู้ว่าผมชอบร้องเพลงอยู่แล้วแต่ว่าการแสดงเขาไม่เคยเห็นผมในมุมนี้เลยผมก็เลยเปิดโอกาสให้กับตัวเองแล้วก็เรียนรู้กับบทแฝดนั้นแล้วก็
อืมอืม อืม ค่ะ อือฮึ มาเป็นทุกวันนี้
ได้มาเหนือพระรามทุกวันนี้พระลักษณ์กับพระราม
ค่ะ ค่ะก็มีชื่อด้อมของตัวเองด้วยนะชื่อว่า
นะครับ ว่า
เดี๋ยวนะชื่อด้อม
ว่า
Paint Love
Paint Love
Paint Love เป็นชื่อด้อมเดี๋ยวนะแสดงว่าเรียงมาจริงๆเราเริ่มต้นจากการเป็นนายแบบก่อน
ครับผม เดินแบบ
แล้วก็ แล้วก็เรียนร้องเพลง
เรียนร้องเพลง
แต่ยังไม่ได้ทำงานเพลงอะไรขนาดนั้นเป็นศิลปินฝึกหัด
ใช่ครับชอบ ใช่ครับ
แล้วก็มาเล่นละครเล่นซีรีส์
แล้วก็เล่นซีรีส์ใช่ครับ
อ่าฮะแล้วยังไงมาไงทุกวันนี้มามีเพลงเป็นของตัวเอง
คือระหว่าง ที่เราเข้าไปโปรเจกต์เนี่ยเราเขียนเพลงไว้แล้วแล้วก็เราพอรู้จักคนทำเพลงอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
พอเราได้เข้าไปเล่นในเรื่องเหนือพระรามเนี่ยเรารู้สึกว่าเพลงที่เรามีอยู่ในสต็อกของเราอ่ะเรารู้สึกว่ามันเข้ากับเนื้อเรื่องพอดีเราก็เอาไปเสนอกับโปรดิวเซอร์ของ
อืม อืมอืม
ซีรีส์
ค่ะ
ว่าเฮ้ยพอที่จะเอาเพลงซิงเกิลแรกของผมเนี่ยเข้าไปอยู่ใน ซีรีส์ได้ไหมชื่อเพลงว่า
คือเราทำเพลงเองด้วย
ใช่ครับ
อ
มีน้องที่รู้จักเขาก็แนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ืม อืม
ชื่อเพลงว่าปุ่มกดห้ามใจตอนนั้นก็เสนอเข้าไปเขาก็เอ้ยเหมาะดีก็เลยเป็นโหเป็นโอกาสแรกที่เรา
ค่ะ อ่า ค่ะ
ร้องเพลงแรกซีรีส์เรื่องแรกแล้วก็ได้ไปอยู่ใช่ไปอยู่ใน
มีเพลงของเรา
ซีรีส์เลยเราก็รู้สึกว่าเอ้ยดีใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่ามันรวดเร็วมาก
อืม ค่ะ อืม
เขาบอกว่าตอนนั้นยังไม่มีเพลงเลยก่อนที่จะซีรีส์จะออก
อือหือ ค่ะ
ตอนนั้นก็คือ2 วีคสุดท้ายที่เขาจะตัดต่อแล้วก็นำขึ้นไปบน
อือหือ
LINE TV อะครับเขาก็เลยเฮ้ยเบนซ์พี่จะใช้เพลงเบนซ์นะเป็นเพลง
อือหือ
teaser ออกเลย
ดีใจแย่เลย
ผมก็เฮ้ยได้เลยพี่
เออ
ได้มากผมพร้อมที่จะสนับสนุนเต็มที่
ค่ะ งั้นเอาเป็นว่าเราเปิดตัวพร้อมกันในฐานะ
อ่า
การร้องเพลงและการแสดงนี้ดีกว่าคือมันมาด้วยกันไปเลย
ถูกต้องครับ มาด้วยกันเลยครับ
อ่ะก็คือว่าเป็นโอกาสที่แบบประจวบเหมาะพอดีด้วยเสร็จแล้วจากวันนั้นจนมาเป็นเพลง
ใช่ครับ ได้
ใยห่วงห่วงใยเอาใหม่ใยห่วงถูกละอย่างทุกวันนี้ยังไงได้
ใยห่วง ครับ ก็ก่อนหน้านั้นก็เขียนเพลงมาอีกจนเป็นซิงเกิลที่2ก็คือโอเชียนเขินครับเพลงนั้นก็เราทำเองทุกอย่างทั้งเนื้อร้องทำนองเรียบเรียงแล้วก็
อือหืออือหือ ค่ะ อือหือ ทำเองหมดเลย
ทำดนตรีด้วยนะครับ
พีคมาก
เราก็อยากพัฒนาตัวเองใช้ศาสตร์และศิลป์ที่เราเรียนมาตั้งแต่ม.4
อืม อืมอืม
5 6 ที่เราชื่นชอบเราก็อยากเขียนเพลงเป็นเราก็เขียนเพลงไว้แล้วก็เอาไปทำดนตรีเองก็ออกเป็น
ค่ะ โอ้เธอเก่งจังเลย
ซิงเกิลที่ 2ใช่ครับพี่แพรวแล้วก็
อืม
ซิงเกิลที่3ได้มีโอกาสร่วมกับทางพี่ๆทางดูคอนเสิร์ตได้ให้
ค่ะ
ร่วมกับพี่ๆแม็ก
อือหือ
สลันคนเขียนเพลงนะครับแล้วก็พี่หนึ่ง ETC ใช่ครับแล้วก็ได้โอกาสมาเป็นเพลงใยห่วงนี่แหละครับ
ค่ะ พี่หนึ่ง ใยห่วงงั้นถ้าถือว่าเป็นซิงเกิลแรกที่ออกเป็นจริงเป็นจังอันนี้คือซิงคือซิงเกิลแรก
ถ้าเป็นจริงเป็นจังแล้วก็เป็นโปรเจกต์พิเศษนี่คือซิงเกิลที่
ซิงเกิล
ยิ่งใหญ่
อ่า
ยิ่งใหญ่ใช้คำว่ายิ่งใหญ่ดีกว่า
เนาะ ยิ่งกว่าแต่ว่าสองซิงเกิลแรกก็เป็นเหมือนกับแบบว่าเป็นประกอบเพลงเป็นของตัวเองอะไรประมาณนั้นเป็นยังไงบ้างตอนนี้เรียกตัวเองได้แล้วแหละว่าเป็นนักร้องเรามาโปรโมทเพลงเราตะเวนตามคลื่นต่างๆตามอะไรต่างๆอืม
ตัวเอง ใช่ครับ นัก ถ้าเรียกตัวเองว่าเป็นนักร้องไหมจริงๆผมไม่อยากเรียกตัวเองว่าเป็นนักร้องเลยเพราะว่าผมยังชื่นชอบจริงๆผมชื่นชอบทุกแขนงของวงการบันเทิง
ค่ะ เพราะเดี๋ยวงานอื่นๆมันจะหายไปไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวปิดไมค์ตรงไหน
จริงๆผมก็อยากเป็นดีเจเหมือนกันนะอยาก <laughs> เอาผมพูดตามตรงครับพี่แพรวเพราะว่าผมอยากเรียนรู้ทุกๆแขนงของ
อืม ค่ะ
วงการบันเทิงทั้ง ดีเจทั้งพิธีกรนะครับทั้งงานเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับทั้งนักแสดงหรือว่านักร้องถ้าเราได้มีโอกาสทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราก็อยากทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อที่ว่าผู้ใหญ่จะได้ประทับใจในตัวเราแล้วก็เราก็
อืม อืม ค่ะ อืมอืม ค่ะ
คิดตัวเองว่าเอ้ยเราต้องทำให้ได้เราต้องสู้ให้ได้อันไหนที่ทำไม่ได้เราต้องพยายามทำให้ได้เพราะว่าทุกอย่างมันคือการเรียนรู้สำหรับเรา
อือหือ ค่ะ อืม แล้วมี skill ไหนตอนนี้ที่รู้สึกว่าอยากเพิ่มเติมหรือว่าแบบยังไม่เขาเรียกอะไรนะ
skill ไหน
สนใจแต่ยังรู้สึกว่าต้องเพิ่มเติม
จริงๆผมอยากเรียนการพู
อืม
ดให้แบบ ฉะฉานกว่านี้แล้วก็พูดเป็น
จริงเหรอนี่พูดเก่งมากแล้วนะ
จริงๆผมคืออยากใช้คำว่า มีคำกริยามีคำในหัวให้มากขึ้น
อ่า
เพื่อใช้ในการ
คลังคำคลังคำ
คลังคำให้มากขึ้นแล้วก็พยายามที่จะพูดอยู่เรื่อยๆเพราะว่า
อืม ค่ะ
ตอนเด็กๆผมก็มีความฝันอยากเป็นคุณครูอยากเป็นอาจารย์ด้วย
อ๋ออยากเป็นคุณครูด้วย
ใช่เพราะว่าพยายามพูดอยากสื่อสารเพราะว่าการสื่อสารเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในปัจจุบันนี้เพราะว่าอยากพูดให้เก่งด้วย
โอ้ยซึ่ง ค่ะ โอ้เป็นเด็กที่เขาเรียกอะไรนะมีความใฝ่รู้อ่ะเป็นคนที่มีความใฝ่รู้มากชอบชอบชอบนะคะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วก็มีคำถามจากน้องๆที่ถามเข้ามาใน
คำถาม
Twitter ด้วยนะคะขอมาตอบให้น้องเบนตอบเลยแล้วกันเขาถามว่าฝึกงานเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้บอกว่าตอนนี้ฝึกงานอยู่
ครับ ใช่ครับ
อืม
ตอนนี้ฝึกงานเข้าสู่วีคที่2ครับ
ค่ะ
ฝึกมาตั้งแต่มกราครับก็หนักหน่วงเช่นกันครับเพราะว่า
อืม
<laughs> ผมก็เรียนเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชนเมืองนะครับก็จะได้เอกสารมาเป็นหนาปึกเลยนะครับวีคแรกที่เข้าไปทำงานก็รู้สึกว่าโหหนักพอสมควรแล้วก็รู้สึกว่ามันคือการเรียนรู้
ค่ะ งานหนักอ๋อเอกสารนั้นน่ะหนัก
ใช่ครับ เอกสารหนักนะครับหอบมาเยอะเกิน
<laughs> เออ โอเคโอเคเป็นไงอีกต่อ
เราเอาเวนี้ให้สุดนะโอเค
ได้ได้
<laughs> เราจะเล่นเวตลกแล้วนะทุกคนโอเค
<laughs> เออ
นะครับก็หอบมานะครับวีคแรกเนี่ยเราเข้าไปทำเรารู้สึกว่าโหมันก็ หนักพอสมควรสำหรับเราในการปรับตัวเข้าสู่วัยทำงานนะครับหลายๆคนก็ให้กำลังใจมานะครับ
ค่ะ อืม
จริงๆมันก็อย่างที่บอกเลยมันคือการเรียนรู้นะครับถ้าเราไปเหนื่อยเราไปท้อเนี่ยมันก็ไม่ได้เพราะว่ามันคือหน้าที่ของเราณตรงนั้นหน้าที่ของเราปีสุดท้ายแล้วแล้วคือเป็นนิสิตปี4เทอม 2ด้วยนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อยากรู้ว่าทำอะไรบ้างแต่ละวันไอ้กองหนังสือหนักๆนี่เราต้องแบบว่า
ทำอะไรบ้าง หนึ่งเขา
research ข้อมูลยังไง
จะให้โครงการมาครับอย่างเช่นปัญหาเกี่ยวกับ
อือหือ
ยาเสพติดปัญหาเกี่ยวกับ
อืม
การจราจรเนี่ยครับเขาจะให้มาว่าเอ้ยมีปัญหาอย่างไรที่จะแก้ไขได้เฉพาะ
อืม ค่ะ
ก่อนในช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดนะครับเราก็นำมาวิเคราะห์ว่าอันไหนที่เป็นจุดอ่อนแล้วก็นำเสนอไปนะครับจะวิเคราะห์เป็น
ค่ะ อ่า
SWOT นะครับจุดแข็งคืออะไรจุดอ่อนคืออะไร
ค่ะ อือหืออ๋อ
แล้วเราก็นำมาวิเคราะห์
SWOT analysis อะเนาะ
ใช่ครับ SWOT analysis
strength weakness อะไรอย่างนี้
ใช่แล้วครับก็มาวิเคราะห์
แล้วก็นำเสนอ
นำเสนอเขาไปว่าเอ้ยผมเห็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
เห็นว่าอันนี้ควรแก้ไขนะผมว่าอันนี้ดีนะ
อืม
ก็เสนอเขาไปถ้าเขา โอเคก็
approve ก็ คือเราก็ต้องคำนึงถึงการใช้งานจริงด้วยไหมหมายถึงว่า
ใช่ครับคำหนึ่งครับ
เป็นวิธีการที่อ่ะสามารถ apply ใช้ได้ในช่วงนี้
ใช่ครับเฉพาะช่วงนี้
โหเป็น การฝึกงานที่จริงจังเหมือนกันเนาะ
จริงจังมากครับเพราะว่า <laughs> เป็นหน่วยงานภาครัฐด้วยนะครับต้องจริงจังนะครับ
อ๋อ ก็เลยเป็นการฝึกงานที่จริงจังก็ดีได้ฝึก
ในฝึกเพราะว่ามันจะได้ตรงกับสายงานเราไงเราก็ต้องจริงจังหน่อยเพราะว่าช่วงนี้
นะ ค่ะ โอเค
เราก็ต้องฝึกให้เต็มที่
อืมเพราะว่าช่วงนี้ก็คืองาน confirm มาเลื่อนด้วย
ผมก็ไม่อยากพูดนะ <laughs> โอเค
พี่พูดให้พี่พูดให้โดนกันทุกภาคส่วนโดนกันทุกภาคส่วน
โอเคครับ
แฟนๆถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้างสุขภาพร่างกายคิดถึง
ช่วงนี้ สุขภาพร่างกายจริงๆผมก็เป็นคนนอนน้อยครับเพราะว่าดูบอล
อือหือ
ชอบดูบอล
โอเคเชียร์ทีมไหนคะ
นะครับนอนน้อย เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
อ๋อโอเค
แมนยูนะครับก็
โอเค
นอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอบ้างเพราะว่าตื่นเช้าไปต้องฝึกงานด้วยนะครับช่วงนี้ก็ดี
อืม อ่า กลางคืนดูบอล
กลางคืนดูบอลนะครับ
เช้าไปฝึกงาน
ใช่ครับมีเวลาไอดอลแล้ว
ไอดอล <laughs> ไอดอลมากๆ
ก็มี พี่แพรว่าทำอย่างนั้นเช่นกันใช่ไหมครับ
เคยมีช่วงหนึ่งแต่ว่า
ช่วงนี้ก็
อายุเริ่มมากพอแล้วพอแล้วอืมอืม
นะครับก็ค่อนข้างที่จะ
ค่ะ
หนักหน่วงพอสมควรนะครับแล้วก็พยายามที่จะดูแลตัวเองให้มากขึ้นนะครับช่วงนี้ก็
อืม ค่ะ
<laughs> อย่างที่ทุกคนรู้ว่าผมจะดูบอลนะครับ
อืม
ก็ตามนั้นเลยครับ
ก็พยายามหาโอกาสงีบอะไรอย่างนี้ไปแล้วกันเนาะออกกำลังกายบ้างอะไรบ้าง
ใช่ครับ ก็ยังมีเวลางีบครับเพราะว่าเราก็พยายามจัดสรรเวลาให้ได้ดีที่สุด
เนาะ นี่เมื่อกี้พี่ไปปลูกมานะ ใช่พี่ไปปลูกมาเนี่ยนอนอยู่เนี่ย
ปลุกทีมงานใช่ไหมไม่ใช่ปลุกเบนซ์ใช่ไหมโอเคโอเค
<laughs> โอเคอยู่นะได้อยู่นะ
<laughs> ได้อยู่นะผมเอาตัวผมรอดก่อนนะโอเค
เลิศ โอเค คำถามอีกหนึ่งคำถามถามว่าจะถ่าย
ครับ
vlog อีกไหม
บล็อกใช่ไหมครับ
อืม
จริงๆถ้ามีโอกาสก็ถ่ายเรื่อยๆครับเพราะว่าเรากำลัง
ค่ะ
คิด create
อือหือ
คอนเทนต์ต่างๆที่มันใหม่ๆมากกว่าเดิมแต่ว่าช่วงเวลานี้ก็ออกไปไหนไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด
อือหือ
ครับเราก็จะมีอัดเพลง cover บ้างนะครับมี vlog ที่ยังค้างคาเป็นสต็อกเล็กๆน้อยๆยังอยู่เหลือตัดนะครับก็ได้เห็นแน่นอนถ้ามีโอกาสได้ออกนอกพื้นที่นะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะแต่ว่าอันเดิมๆที่มีถ่ายอยู่ก็ตัดออกมาให้แฟนๆดูหน่อยแล้วกันเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวตัดให้สักนาทีหนึ่งนะได้ปะ
เออ เยอะมากเลยขอบคุณมากจริงๆพี่เรียกว่า
สวัสดีครับ
teaser
teaser ใช่ไหม
teaser teaser
อย่างนี้ดีกว่าพี่แพรวสวัสดีครับวันนี้ผมกำลังจะกินข้าวนะครับขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รอนะครับเจอกัน
อ่ะขอบคุณมาก
week หน้าครับอย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ก็เป็น teaser
teaser เล็กๆน้อยๆ
ลงใน story
แล้วก็อีก2เดือนค่อยมาลงอีกทีหนึ่ง
อ่ะพี่ว่าแฟนๆอยากได้เร็วกว่านั้น
นานไป อ๋อโอเค
ขอ2 วัน
ครับขอโทษครับ
นะคะ
<laughs> คอนเทนต์
คอนเทนต์สุดท้ายอยากจะให้กำลังใจคนที่เรียนออนไลน์หน่อยค่ะนี่เป็นคำถามจากแบตเตอรี่ของ Alert ฝากมา
จริงๆจริงๆใน direct message เขาถามผมมาเยอะมากนะครับ
อืม อือหือ
ก็จะมีน้องๆที่วัยมัธยมต้นมัธยมปลายที่มีผมเป็นเหมือนแรงบันดาลใจในการเรียนนะครับก็อยากได้เกรดดีๆเหมือนพี่เบนซ์อะไรอย่างงี้ก็รู้สึกว่าการเรียนออนไลน์มันก็เป็น
ค่ะ อืม ค่ะ
ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ยากพอสมควรเพราะว่าหลายคนก็คงปรับตัวไม่ทันหลายคนก็คงคิดว่าเอ้ยมันยากพอสมควรเพราะว่ามันจะต้องมีทั้งอินเทอร์เน็ตต้องมีทั้งโทรศัพท์ต้องมีทั้งคอมอะไรเยอะแยะไปหมดเพราะว่า
อือหือ ใช่ จริง
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะพี่แพรผมว่าจะต้องมีสมาธิกับสิ่งที่เราเรียนอยู่ในคอมพิวเตอร์เพราะว่ามันไม่มีใครมาคุมเรา
ค่ะ อือหือ
มันไม่มีใครมาบอกว่าเราจะต้องเรียนนะ
อืม
มันไม่เหมือนในห้องเรียน
มันอิสระมากเลยอ่ะ
ใช่มันอิสระมาก คือการเรียนรู้ว่ามันอยู่ที่ตัวเราถ้าเราเปิดโอกาส เราอยากสอบไม่ติด
อืม
สิ่งเดียวก็คือขยันตั้งใจมีสติมีสมาธิต่อการเรียนในสิ่งต่อหน้าใช่
หลายอย่างนะขยันตั้งใจมีสติมีสมาธิไหนบอกอย่างเดียวไงเมื่อกี้
ขอโทษครับ
โอเคที่สรุปขยันตั้งใจแหละแล้วก็มีสมาธิกับมัน
<laughs> กลุ่มก้อนเดียวแล้วกัน
อ่ะกลุ่มก้อนเดียว
โอเคกลุ่มก้อนเดียวนะครับ
เออแต่ก็จริงเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไม่มีสมาธิอ่ะมันก็จะอยู่ตรงนั้นได้แค่แบบแป๊บเดียวอะเนาะ
อ่า ใช่มันจะวอกแวกคือมันมี
อืม
คือมันสื่อออนไลน์ครับเราอาจจะวอกแวกไปดู YouTube บ้างเราอาจจะงีบนอนบางครั้งเขาอาจจะให้เปิดกล้องอาจารย์อยากให้เปิดกล้องเราอยากเห็นหน้ากันมันก็ไม่ได้ถ้าเราไปแอบงีบเราก็จะไม่ได้ความรู้ในส่วนนั้นแล้วก็
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกๆวันนะที่เขาสอนนะคุณครูสอนหรือว่าอาจารย์สอนเนี่ยเขาให้ความรู้เราทุกวันอยู่แล้วถ้าเราขาดหายไปวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง
อืม ค่ะ
มีข้อมูลที่เหมือนจิ๊กซอว์ครับมันต่อไม่สมบูรณ์ใช่ครับ
ไม่งั้นมันก็ต่อไม่ติดเนาะอืมใครที่ดูอยู่นะ
อ่า
ต้องตั้งใจกับมันมากขึ้นแล้วก็พยายามมีสมาธิหน่อยละกันในช่วงนี้เชื่อว่ามัน
ครับ
เป็นช่วงเวลาที่ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นน่ะเออแต่ว่ามันก็ต้องผ่านไปให้ได้ในช่วงนี้
ครับ อ่า ต้องปรับตัวนะครับ
เนาะ
เราต้องเหมือนต้นแคคตัส ที่ปรับตัวเข้าได้ในทุกๆสถานการณ์
แต่พี่เลี้ยงตายมา3ต้นแล้วนะ
อันนั้นก็อยู่ที่พี่แหละครับพี่แบล
ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะน้องเบนเมื่อกี้เราพูดถึงเพลงกันไปแล้วขอกลับมาที่เพลงนิดนึงเพลงใยห่วง
ครับ ครับ อ่า ครับผม
มี MV ออกมาแล้ว
เรียบร้อยครับ
เขาบอกว่า มีชาวเพลเลิฟมาคอมเมนต์นะคะบอกว่าฟังเพลงนี้แล้วคิดถึงเต้าไดโนกับอเลิร์ตแล้วเราอะคิดถึงไหม
ว่า อ่า อ่า คิดถึงไหมก็คือน้องพร้อมนั่นเองนะครับก็เอาจริงเราไม่ได้คุยกันนานมากตั้งแต่งานสุดท้ายก็คืองานติวนะครับ
เออ โมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนั้น อ๋อเหรอ
ก็ เนื่องด้วยงานของแต่ละคนมันก็ไม่ตรงกันนะครับแล้วก็มีเวลาก็อาจจะเห็นกันในฟีดโซเชียลบ้างก็
ค่ะ อืมอืม
ยอมรับว่าคิดถึง
ค่ะ
คิดถึงนะครับคิดถึง
มีโอกาสก็เดี๋ยวน่าจะ
อ่า
หลังโควิดอาจจะได้มาเจอแฟนๆ
ได้เจอกันนะครับ
เนาะ งั้นตอนนี้ร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อยดีกว่า เมื่อกี้เนี่ยพี่เราแอบได้ฟังเป็นท่อนฮุกไปแล้วขอยาวกว่านั้นอีกนิดนึงได้ไหม
ครับ อ่า ได้ครับ
มา
ลืมตาขึ้นมามองไปอะไรก็แปลกไป จากเดิม ที่เคย เพียงคนคนหนึ่งที่ต้องจากกันใยทำให้ฉันจดจำไม่ลืม เหมือนฉันจะไม่เป็นอะไร แต่ใจ แค่ยังไม่คุ้นมัน ไม่รู้โลกของเธอตรงนั้น ดีใช่ไหมจะมีสิ่งใดบอกกับฉัน ความรักรักยังไม่ไปไหน ยังฝังในใจดวงนี้ ฝากฟ้า ช่วยบอกแทนฉันสักที เหตุผลแค่นี้จริงๆที่หัวใจ ใยห่วงสลางเฮ
โอ้ยพอจังเลยอ่ะทีมงานในห้องกรีดทำไม
เราเขาบอกว่ากล้องโยกเลยเหรอ
เห็นหน้านะ อะไรนะ
กล้องโยกเลย
โอ้ กล้องโยกเลยอ่ะ
เขาบอกว่าเหยียบเท้ากันเมื่อกี้
อะไรข้างในห้องเนี่ยมีพิรุธกันนะคะในห้องอุ้ยเป็นคนร้องสดพอมากนี่ชื่นชมจากใจ
เขาเหยียบเท้ากัน ขอบคุณมากครับ
ร้องสดพอมากงั้นถามแทนแฟนๆเลยแล้วกันหลังจากซิงเกิลนี้ผลงานเพลงเราจะมีอีกไหมในอนาคตคะ
จริงๆผมเขียนไว้เรื่อยๆถ้าเจอ
อืม
moment ไหนที่ชีวิตมัน
อือหือ
กระแทกใจเราก็จะเก็บไว้เป็น เนื้อเพลงจะเขียนไว้เป็นเนื้อเพลงเรื่อยๆครับถ้ามีโอกาส
อ่า คือเป็นคนชอบเขียน moment อะไรเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วค่อยมาประกอบเหรอหรือยังไง
คือจากที่3เพลงที่ผ่านมาก็คือ based on true story ทั้ง3เพลงเลยก็
อืม ค่ะ
จากชีวิตจริงล้วนๆเพราะว่า
อือหือ
ถ้ามันแต่งจากชีวิตจริงเราเวลาเราร้องเพลงหรือว่าสื่อสารออกไปอ่ะมันจะคนดูมันจะรู้สึกตามใช่แล้วเราร้องไปแล้วเราจะรู้สึกตามทันที
มันจะอินเนาะอืม ค่ะ โอ้ยดีจังเลยอ่ะเป็นคนตั้งใจเรียนเป็นคนตั้งใจเป็นคนแบบทำอะไรเราจดเสมอนี่คือแบบอย่างของเยาวชน
<laughs> ครับ
ชื่นชอบมากๆอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
สุดท้ายแล้วน้องเบนให้ฝากผลงานอ้าว
สุดท้ายแล้วเหรอ
อ่ะงั้นจัดแทนพี่เลย1 ชั่วโมงพี่ยกให้แต่ค่าทิปให้พี่นะ
สวัสดีครับ
<laughs> ให้แบบว่าฝากช่องทางติดต่อหน่อยดีกว่า
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับวันนี้มาฝากซิงเกิลที่3นะครับชื่อเพลงว่าใยห่วงนะครับซึ่งซิงเกิลนี้ก็อย่างที่บอกครับร่วมกับทางดูคอนเสิร์ตนะครับ MV อย่างที่บอกมีน้องโฟกพี่ก๊อฟนะครับมีทั้งผู้กำกับพี่แจ็คไรเดอร์มาเป็นผู้กำกับด้วยนะครับอีกทั้ง
พี่แจ็คไรเดอร์เป็นผู้กำกับ oh my god นี่พี่เพิ่งรู้โอเค
ใช่ รู้จักคุณแจ็คไรเดอร์ไหม
เป็นอย่างดี
เขานี่มีความนี่เขาต้องบอกต้องเมาส์ก่อนเพราะว่าเขาเนี่ยอย่างผมนี่คือเคยร่วมงานกับพี่แจ็คมาแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะ ค่ะ
2-3 ครั้งแล้วครับแล้วเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นคนที่สไตล์เฮฮา
ค่ะ อ่าบ้าพลัง
พูดอะไรขี้เล่นบ้าพลัง
อืม
ไม่หยุด
ไม่หยุด
แต่พอมาทำงานหน้าเซตนี่คือง่วงนอน
เอ้า
<laughs> นัดกองเช้านะครับแต่ว่าพี่แจ็คจะมี
เอ้า
character อย่างหนึ่ง
ค่ะ
ก็คือเนียบกับทุกๆคำทุกๆซีน
อืมพี่เชื่อ นางเป็นคนทำงานตั้งใจแล้วเนียบ
ใช่ไหมเนียบไหม
จนบางทีคิดว่าเอ๊ะถ้านางแบบว่าทำงานอะไรต้องดุแน่ๆเลยดุไหมดุไหม
ดุบ้างบางครั้งอย่างผมซีนที่จะต้องร้องซิงอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
ผมเป็นคนที่ชอบอยู่ไม่นิ่ง alert หน่อย
อืม อ่า
เขาก็เฮ้ยเบนไม่ได้เราต้อง keep cool หน่อย
ซีเรียส
ซีเรียสหน่อยนะโอเคนะต้องแบบนิ่งๆหน่อย
อืมอืม ค่ะ
ได้ครับพี่แจ็ค
โอเค
ซึ่งพี่แจ็คเนี่ยเชียร์ลิเวอร์พูลด้วยซึ่งไม่ถูกกับผมในเชิงฟุตบอล
อ่าโอเคใช่
<laughs> เราค่อนข้างบัฟกันในเรื่องนี้อยู่
อ่านางเป็นเด็กหงส์อยู่นะคะ
นะครับก็ฝากเลซี่คาเฟ่ของเขาด้วยนะครับอยู่ตรงลาดพร้าว
ค่ะเดี๋ยวนะโทษนะเราฝากมาตั้งแต่เพลงแล้วมาจนถึงคาเฟ่พี่แจ็คได้ยังไง
<laughs> ฝากไปนั
เออเออ่
งชมนั่ง กินลมชมวิวได้นะครับ
โอเคก็คือฝากติดตาม
ที่นั่นก็
MV ที่พี่แจ็คกำกับและฝากไปร้านพี่แจ็คด้วย
ครับผม ใช่ครับ
แล้วส่วนตัวน้องเบนซ์ฝากอะไรอีก
ฝาก YouTube ครับ ช่อง YouTube ของเบนซ์นะครับ
ค่ะ
ก็มีชื่อว่า BENZALERT Official นะครับ
ค่ะ
ไปกด Subscribe ด้วยนะครับ ก็กดแค่ทีเดียวพอนะครับ 2 ทีมันก็จะ unsubscribe ไปนะครับ
อ่า
กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กด
อืม
YouTube ของดูคอนเสิร์ตด้วยนะครับ เพิ่ม sub ให้กันติดตามทุกช่องทางนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เพลงทุกเพลงทุกสตรีมมิ่งช่องทางนะครับ
อืม
สะดวกแบบไหนดาวน์โหลดได้เลย JOOX Spotify Tidal iTunes นะครับ
ทุกอย่างแต่ที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมคะ
สามารถดาวน์โหลดได้ ที่ดีที่สุดคือ
คือขอที่ Mellow975
กดเอฟเฟกต์เลยครับ
มา
นี่ไง ขอมาเยอะๆครับ เต็มให้เต็ม feed ของ
Mellow นะ
Mellow เลยนะครับ
พี่จะจำไว้เลยว่านี่เป็นการสัมภาษณ์ศิลปินที่พูดเวลาฝากผลงานแล้วบอกว่าเวลา Subscribe รบกวนอย่ากด2ทีนะคะไม่งั้นมันจะหลุดออกไป
กดทีเดียว พี่แบงค์กดทีเดียวพอ
อ๋อคือให้กดทีเดียวก็คือคนปกติเขาก็จะพูดกันแค่ว่าให้กด Subscribe แหละพี่เพิ่งเคยเจอคนพูดว่าอย่าเผลอกด2ทีนะคะเพราะมันจะหลุดเพราะจริงๆเราแค่บอกว่ากดก็โอเคแล้ว
ใช่ไง เราเป็นคนที่ซีเรียสเรื่องนี้นะครับ
เออ อ๋อโอเคโอเคได้ได้
ไม่อาจจะมีบางคนที่แบบ double click ไปอะไรแบบนี้นะ
อ่า <laughs> โอเค
<laughs> ก็ฝากด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องเอิร์ธอเลิร์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ Mellow ด้วย ขอบคุณพี่แพรวด้วยครับ
ติดตามเพลงได้นี้นะเพลงนี้ได้นะคะกับเพลงใยห่วงแล้วขอกันมาทาง
<laughs> ครับผม
Mellow975 เอาวันนี้ bye bye คุณผู้ฟังในไลฟ์นะคะเจอกันโอกาสหน้าค่ะ
สวัสดีครับ
Mellow Music Release.